สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำเป็นเตาถ่านปิ้งย่างไร้ควันรุ่นขนาด200 ลิตรนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นฝาปิดนะครับ ไม่มีควันแน่นอนครับเวลาปิ้งเนี่ยไม่มีควันแน่นอนนะครับคุณลูกค้าก็ ควันนี้ก็จะไม่รบกวนคนข้างๆนะครับซึ่งตอนนี้ถ้ามีปัญหานะครับเราปิ้งย่างเนี่ยถ้าเกิดปิ้งย่างไก่ตูดไก่เนี่ยมันมีมันเยอะมากนะครับพอมันเยอะควันก็ออกมาคนปิ้งก็อันตรายนะครับเพราะว่าเราสูดอากาศเข้าไปปอดเราจะแย่นะครับแล้วก็มีสารก่อมะเร็งอะไรเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้แบบปิ้งย่างไร้ควันดีกว่านะครับไม่ต้องมาฟ้องร้องกันบางที ควันเนี่ยไปรบกวนชาวบ้านข้างๆเขานะครับหรือ คนที่เราไปตลาดนัดข้างๆฝั่งตรงข้ามขายเสื้อผ้าควันไปติดเสื้อผ้าเขาเหม็นอีกนะครับมันก็เดือดร้อนนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้ระบบปิ้งย่างไร้ควันดีกว่าประหยัดถ่านนะครับประหยัดถ่านลงทุนครั้งแรกคือประหยัดถ่านด้วยแล้วก็ทำให้อาหารที่สะอาดเวลาเรา ครอบลงมาเนี่ยสมมุติเราอยู่ริมถนนเนี่ย พวกฝุ่นพวกอะไรก็ไม่ลงนะครับมันก็ทำสะอาดมองและน่าทานนะครับพวกนี้นะครับต้องรักษาสุขภาพหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้มันโต้ลมโต้ฝุ่นโต้อะไรพวกนี้สงสารนะสงสารคนทานนะครับสงสารคนทานบางทีเคี้ยวเข้าไปก็เจอทรายเข้าไปแล้วนะครับก็ลองดูรายละเอียดนะครับรายละเอียดในคลิปดูสนใจก็โทรเข้ามาสั่งได้นะครับเรามีทั้ง200 ลิตรและ100 ลิตรนะครับนี้คลิปนี้เป็น200 ลิตรขนาดใหญ่นะครับขนาดที่ภัตตาคารชอบใช้กันร้านอาหารชอบใช้กันนะครับช่องทางติดต่อก็คือที่เบอร์ที่ให้ไว้ตรงนี้นะครับช่อง Facebook ทาง LINE ทาง YouTube ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับทีนี้ เตาถ่านปิ้งย่างไร้ควันนะครับรุ่นนิยมข้างหน้านี้100 ลิตรนะครับ100 ลิตรขนาดเล็กอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะ แนะนำขนาด200 ลิตร นะ200 ลิตร ด้านใน ตอนนี้เป็นถังน้ำหวานนะครับไม่ใช่ถังน้ำมันนะครับสังเกตถังจะสะอาดนะครับคือเรา ผ่าออกมาก็สะอาดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ถังน้ำหวานเนี่ยเขาจะทำจากเหล็กหนามากนะครับหนามากแล้วก็ทนทานนะครับด้านในจะมีชั้นวางปิ้งอยู่2ชั้นนะครับก็เหมาะสำหรับร้านอาหารที่ต้องใช้ปิ้งเยอะๆปิ้งไก่ก็ได้ปิ้งได้ทุกอย่างนะครับแต่ตัวนี้เราไม่มีควันนะครับเราไม่มีควันเหตุที่ไม่มีควันนะครับคุณลูกค้าสังเกตนะครับมี ตะกร้าด้านข้างเนี่ยทำจากเหล็กเนี่ยสองข้างเลยนะสองข้างซ้ายขวาอันนี้แหละครับตัวใช้ถ่านนะครับ ยกมาไปจุดถ่านใส่ครับให้ไฟแดงเลยนะครับสองข้างแล้วก็เวลาปิ้ง ต้องปิดลงมา ความร้อนก็จะอยู่ในนี้อบอวนอยู่ในนี้ ไม่ต้องพลิกไม่ต้องกลับนะครับถึงเวลานะครับจะสุกไวฝ่า ที่มาปิ้งแบบผ่าครึ่งอ่ะ ครึ่งต่อ ประหยัดเวลาครึ่งหนึ่งเลยนะครับและประหยัดถ่านด้วยนะครับแล้วก็ให้อารมณ์ที่ว่าเวลาปิ้งออกมาเนี่ยมันจะไม่ไหม้มีแบบ ดำๆนะครับซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งนั่นแหละครับเขาจะสุกเหลืองเท่ากันนะครับแล้วแต่อาหารที่เราจะปิ้งได้ทุกอย่างเลยเหตุที่ว่าไม่มีควันเพราะว่าไอ้นี่มาอยู่ด้านข้างสองข้างใช่ไหมครับถ่านแล้วก็อาหารเนี่ยปิ้งตรงกลางนะสองชั้น น้ำมันก็จะลงไปด้านล่างคุณลูกค้าสังเกตด้านล่างนะครับ เขาจะมีช่องบากไว้ใช่ไหมครับเนี่ยช่องบากไว้ อันนี้แหละครับเป็นช่องน้ำมันที่จะลงเข้ามาด้านล่างนี้นะครับ ด้านล่างนี้เลยนะครับนี่ครับช่องนี้ครับช่องด้านล่างนี้ช่องน้ำมันลงนะครับแล้วก็เวลาปิ้งเนี่ยครับ เวลาปิดลงมานะครับ ปิดลงมาต้องการไฟแรงครับสองข้างจะมีตัวเปิดอากาศครับตัวเปิดอากาศสองข้างนะครับ ถ้าต้องการไฟแรงก็เปิดถ้าเกิดจะหรี่ไฟก็ปิดไม่ให้อากาศเข้าก็เท่านั้นเอง ก็ใช้ได้แล้วนะครับใช้ง่ายด้วยแล้วก็ประหยัด ถ่านนะครับ ส่วน เวลาขนย้ายนะครับขนย้ายอย่างนี้สะดวกนะครับสังเกตไหมครับขา เขาอยู่ด้านนู้นนะครับพอต่อสูงแบบนี้นะครับเวลาเคลื่อนย้ายก็จะเป็นเตี้ยๆอย่างนี้นะครับ เตี้ยๆอย่างนี้หรือคุณลูกค้าจะ วางแบบเตี้ยก็ได้แบบสูงก็ได้เรามีขาให้สำหรับถอดเพื่อขนย้ายได้เลยนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับ ชมคลิปนี้นะครับ สนใจก็โทรเข้ามาที่ร้านตลาดไทแก๊สนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่แวะเข้ามาดูแวะมาชมนะครับ หวังว่า คุณลูกค้าคง สนใจแล้วก็เข้ามาสั่งที่ร้านตลาดไทแก๊สร้านตลาดไทแก๊สยินดีใช้บริการนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ